สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีการไปสัมภาษณ์ทางด้านประธานาธิบดีโยเวรี มูเซเวนีของยูกันดานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่ายูกันดานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนจากทางด้านนิเคอิของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยครับก็ไปสัมภาษณ์ผู้นำของยูกันดา โดยทางด้านโยเวรีมูเซเวนีนั้นเนี่ยก็บอกว่าเขามองเห็นความเป็นสองมาตรฐานในการตอบสนองของกลุ่มชาติตะวันตกต่อปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนและก็หลักการที่บอกว่าไม่แทรกแซงกิจการภายในประเทศอื่นของจีนนั้นเนี่ยมองแล้วดีกว่าชาติตะวันตกมาก เขาได้ขยายความเนี่ยนะครับ ในเนื้อหาสิ่งที่เขาได้ให้สัมภาษณ์อีกตั้ง ใน ช่วงนั้นเนี่ยนะครับบอกว่า ปักกิ่งนั้นเนี่ย นะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าปักกิ่งนั้นหรือว่าจีนนั้นเนี่ยได้มีการขยายอิทธิพลด้วยการดึงกลุ่มประเทศยากจนเข้าสู่กับดักหนี้ ทางด้าน มูเซเวนีนั้นก็บอกเนี่ยนะครับบอกว่าทวีปแอฟริกานั้นมีปัญหามากมายในระยะเวลาหกร้อยปีที่ผ่านมา ปัญหาส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นมาจากการค้าทาสการถูกยึดครองเป็นดินแดนอาณานิคมแล้วก็สร้างลัทธิอาณานิคมใหม่ ซึ่งสิ่งเหล่านั้น ผู้ที่เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ ก็เป็นชาติตะวันตกแทบทั้งสิ้น ซึ่งทุกสิ่งที่กล่าวมานั้น มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย จากน้ำมือของจีน จีนนั้นเนี่ยเข้าไปพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรม ทำให้ประเทศเล็กประเทศน้อยในทวีปแอฟริกานั้นลืมตาอ้าปากได้ ผู้นำยูกันดายังบอกอีกว่าจีนให้การสนับสนุนแอฟริกาในการต่อสู้กับลัทธิอาณานิคมก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจในทวีป จีนไม่เคยเสนอให้ความช่วยเหลือด้านการเงินหรือการพัฒนาหากพวกคุณไม่ต้องการมัน นี่คือสิ่งที่ทางด้านผู้นำยูกันดานั้นได้อธิบาย ให้กับสื่อมวลชนอย่างนิเคอินิเคอินั้นเป็นสื่อมวลชน แนวธุรกิจการเงินของประเทศญี่ปุ่น ก็ไปทำข่าวเนี่ยนะครับไปรายงานข่าวแล้วก็ตั้งคำถามกับประธานาธิบดีโยเวรี มูเซเวนีนะครับผู้นำของยูกันดาซึ่งยูกันดานั้นก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางด้าน จีนพอสมควรนะครับที่ผ่านมานั้นจีนก็เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในแอฟริกา ทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ จีนนั้นนำนักลงทุนนำธุรกิจต่างๆนั้นเนี่ยครับเข้าไปสร้างผลประโยชน์ให้กับทางด้านประเทศเล็กประเทศน้อยในแอฟริกา แล้วนี่แหละครับผู้นำยูกันดานั้นก็บอกว่าที่ผ่านมาปัญหาที่มันเกิดขึ้นในแอฟริกา ส่วนใหญ่มาจากชาติตะวันตก มาจากการค้าทาสมาจากการเข้าไปยึดครอง มาจากการเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับประเทศตัวเอง จนทำให้ทางด้านประเทศเล็กประเทศน้อยในแอฟริกานั้นเกิดปัญหาตามมา แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยมีจากจีนผู้ที่เรียกว่าเข้าไปช่วยทำให้พวกเขานั้นลืมตาอ้าปากได้ ส่วนนักข่าวที่ถามเรื่องของกับดักหนี้ ทางด้านผู้นำยูกันดาก็บอกว่าจีนไม่เคยเสนอเงินให้ หากว่าประเทศเหล่านั้นไม่ต้องการ มาจากประเทศเหล่านั้นที่ต้องการแล้วไปขอให้จีนนั้นช่วยเหลือก็เท่านั้นเอง